สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากคนมักเลขค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวค่ะพี่น้องแนวทางตำลาวของคนมักเลขมื้อวานนี้นะคะแอดส่งเข้าไปในกลุ่มนะคะแนวทางของเราเขาหนึ่งสองสองหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะแอดบ่ได้ลงคลิปนะคะพี่น้องคะส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์นะคะพี่น้องเอามื้อนี้นะคะแนวทางของคนมักเลขตำลาวค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพอพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพบกันกับเอ่อเลขลาวพัฒนาครับผม
โอ้ย ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแล้วรวยส่งเข้าไปในกลุ่มเพิ่นว่าโอ้ยเสียดายเด้บ่ได้ซื้อว่าซั่นเพิ่นว่า
<laughs> เออได้ส่งไปให้แต่ว่านนี่เนาะ
ค่ะ <laughs>
ขอมาก็ส่งให้ปั๊บเลยเนาะ
แม่นแม่น
ขอขอเลขลาวเนี่ยเขาก็มันมันมันมีเลขอยู่แล้วนะหนึ่งสองหนึ่ง
แม่นค่ะวันนี้มันก็เว้าบ่ทันเด้บัดนี้
ไว้คันคันเพิ่น เออบัดว่าคันคันไว้คันมาเอ่อหกสองหนึ่งสองลูกบ่แม่นลูกสาวสองสองไร่นั่นบ่แม่นได้หลาย
ค่ะ
<laughs> แต่ปานนั้นเพิ่นก็ได้หนึ่งสองหลายอยู่
ได้อีกแล้ว
สูงสูงงวดเด้เราเล่าเพิ่นอืม
โอ้ยเนาะ
เมื่อคืนนี่ก็ได้ นึกได้สิบสองสองหนึ่ง
ค่ะ
นั่นอยู่อยู่ตลาดเขาเล่นแบบแบบโอ้ยมโหระทึกเด้
โอ้ยเนาะอีหลีดิ
ก็ยังว่าไปลูกอ่าผ่านไปลูกสาวตัวน้อยน่ะไปตลาดย่ำใดน่ะเขาสิถาม
ค่ะ
ของนั่นอยากกินนี่เขาบอกให้หยิบเอาเลย
อืม ค่ะ
อยากอยากอยากกินอะไรหยิบเอาเลยหนู ตอนแรกเขาบอกว่าเป็นบอกว่าเป็นลูกสาวลูกสาวเจ้าของตลาดเนาะ
<laughs> ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวนี้โอ้ยเขาก็โอ้มีหยังเขาก็เอาให้บอกเลขเขาก็
อืม
ก็ก็ก็ถูกน้ำอยู่เรื่อย
ค่ะ จ้ะ
ครับผม
โอ้ยดวงอีหลีดวงอีหลี
งวดนี้เพิ่นให้ อายุตลาดอยู่แต่อยู่ศาลพระพรหมเขาแต่บ่แม่นลูกสาวเห็นดอกพี่สาวเขาไปเห็น
ค่ะ
เพิ่นพี่สาวเพิ่นกับน้องสาวเห็นอีกตัวหนึงก็เลยว่าเอ๊ะ
ค่ะ
พี่ผู้พี่สาวนั่นเพิ่นเห็นเอ่อหกสองสี่
ค่ะ
เอ่อผู้น้องน้องสาวนี่เห็น เห็นสี่สองแปด
ค่ะ
เอ๊ะทำไมมันตัวใกล้ๆกันใกล้เคียงกัน บัดของของพ่อนี่มันได้เอ่อตัวเดียวกันแหละมันของพ่อแปดสี่สอง
อ่าหมายถึง
ในสูตรเด้
มื้อนี้บ่คะ
ในสูตรในสูตร
มื้อมื้ออื่นบ่มันที่สิออกมื้ออื่นนี่บ่คะ
แม่ แม่น แม่นครับมืออื่นนี่ครับ
เออมีตัวใดแหน่ก็คะ
เอ่อเอาเอาของลูกสาวคนใหญ่ไปก่อนหกสองสี่
อ่าลูกสาวคนใหญ่นี่หกสองสี่ค่ะ
แม่นครับเอ่อคนน้องนี่ สี่สองแปด
สี่สองแปดค่ะ
อ่าแล้วมันมาตรงกับของพ่อของพ่อเพชรได้เฮ็ดแปดสี่สอง
อ่าแปดสี่สองค่ะ
ครับผมให้ใส่สองตัวเด้อสองตัวก็ให้สองสี่สองแปดสองหก
สองสี่สองแปดสองหกค่ะ
โอเคครับสำนีครับผม
อืม อืมก็มาตรงกันเด้เนาะทั้งสามคนนี่เนาะค่ะเนาะ
มันมันออกตอนนี้ละ แม่นว่าเออไว้มันคือมาตรงกันเด้อในสูตรในหยังกันเลยอันนี้บ่แม่นมีกันมาเดี๋ยวนี้เขาเขาเห็นอีหลีเขาเขาไล่มาให้เบิ่ง
อืม ค่ะ
พากันยืนแอนใส่สารบ่พร้อมเมื่อก่อนสิไปเฮ็ดงาน
<laughs> โอ้ยอิจฉาเด้เนาะเออ
อ่า
ถึกมาหลายงวดแล้วเด้เนาะนี่เนาะอันลูกสาวนี่เนาะค่ะเนาะ
เออตั้งแต่ออกตั้งแต่นั้นตั้งแต่นี้เออตั้งแต่ไปตั้งแต่ไปอบรม
ค่ะ
เป็นสิเกือบเดือนแล้วก็ถูกมาตลอด
ค่ะ
จนจนแม่แม่เขาบอกว่าแม่งดแม่แม่งดเบี้ยเลี้ยงทุกคน <laughs>
<laughs>
เออแม่เขาที่ใจเบี้ยเลี้ยงทั้งทั้งสามคนเด้ทั้งไอ้เป็นตำรวจแต่น้ำทุกมื้อื
อ ม ค่ะ
ใส่บ่ใส่คืออ้วนให้อดให้จังซี่นะ
ค่ะ
อันนี้เขาเขาเขาบ่ให้ลูกเขาก็อดไม่ให้พ่อ
ค่ะ โอ้ย ดีเนาะค่ะเนาะ
เออกับใครอยู่ครับใครอยู่เฮาเลี้ยงลูกเขามาเขาก็เขาบ่เคยสร้างปัญหาอันใดให้เฮาเนาะ
ค่ะ
มันมันไอ้ไอ้ตัวน้อยกับผมนี่มันก็เพียงก็ก็ก็คือบ่สุขสบายคือคือเขาซุ่มอยู่กับแม่เขาเพราะ
ค่ะ
ทั้งที่เฮาเฮาเลือกเอาเลือกเอาลูกคันเฮาบ่เลือกเอาลูกเขาก็ลูกเฮาก็บ่ได้อยู่นำมันสิแหม
แม่นอยู่ดอกค่ะ โอ๊ยเนาะค่ะ
สมัยแกสมัยแกเป็นโรคเอ่อกล้ามเนื้อแบบคล้ายๆเด็กเอาเฮาเฮาตั้งไว้จังซี่ก็ล้มนั่งไว้จังซี่ก็ล้มลุกบ่หงายหน้าบ่หงายท้อง
อืม ค่ะ
ทั้งญาติพี่น้องทั้งเมียทั้งเมียเพิ่นก็โอ้บ่บ่บ่เหลือดอกเฮาก็ใจน้อยเนาะ
ค่ะ
เงินก็มีแต่ยังบ่รักษาหลานนะเขาตัดสินใจพาหลานพาลูกมาอยู่ขอนแก่น
ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้เพิ่นแต่ว่าเพิ่นแข็งแรงแล้ว ตอนนี้แม่นบ่คะแข็งแรงแล้วปกติ
โอ้ ยยังว่าไอ้ไอ้ที่ผมเพิ่นมาหว่านข้าวให้นั่นน่าสิบกว่าไร่แกหว่านข้าวผู้เดียวทั้งขับรถไถปั่นแม่แกให้ล่ะเอ๊ะเห็นเห็นลูกสาวอืมเฮ็ดได้อะนะ
อืม ค่ะ
บ่บ่บ่เคยเห็น
ค่ะ
แล้วก็เขาเขาทั้งคุณกินกับทั้งทั้งกรุงเทพกินเพิ่นก็เป็นผู้เฮ็ดเนาะเพิ่นก็ส่งไปเด้
ค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังตายายเพิ่นกำลังหลงไหล
ค่ะ
เออเพิ่นว่าโอ้ยพ่อพ่อพ่อป้านี่เอาเอาเปรียบตากับยายนะมีของดีอยู่ใกล้ๆเพิ่นว่าเอ้ยแต่ก่อนนั้นบ่มีผู้อยากจับเนาะว่า
อืม <laughs> ตั้งแต่สมัยนั้นนี่ต้นติเนาะอืม
แม่นบ่มีคนเอาได้เด้แอดเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าเป็นหยังจังเอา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 งานเอางานดีๆของของของมาเอาแลกกับเด็กน้อยคนคนเดียวแม่นบ่
ค่ะ โอ้ยเฮาเป็นเฮาเฮาก็แลกนะคะ ค่ะ เอามื้อนี้ก็มีอ่า
ทวนเลยครับ
จ้ามื้อนี้มีของลูกสาวลูกสาวใหญ่นี่หกสองสี่นะคะ
อ่าหกสองสี่ครับ
ค่ะแล้วก็ลูกสาวผู้น้อยนี่สี่สองแปดค่ะ
ครับผม
แล้วก็ของคนมักเลขเองนี่ก็เป็นแปด สี่สองนะคะสองตัวก็จะเป็นสองสี่สองแปดสองหกค่ะ
โอเค ครับผม
โอเคค่ะ
ลงให้ได้เด้อมื้อนี้
ลงแน่นอนค่ะ <laughs> ค่ะสิลงตอนนี้เลยล่ะค่ะ
ครับผม
จ้ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีนะคะโชคดีค่ะ
ดีเช่นกันครับ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากอ่าคนมักเลขนะคะพี่น้องคะแนวทางตำลาว นะคะแนวทางตำลาวมื้อนี้ อ่าคนมักเลขเรานำมาฝาก อ่าเมื่อวานนี้นะคะแอดส่งเขาทางกลุ่มนะคะพี่น้องคะแอดบ่ได้ลงคลิปให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนาะแอดก็ อ่ามีธุระนิดนึง บัดนี้นะคะ ก็เลยฟ้าวนะคะก็เลยบ่ได้ลงให้เล่านะคะพ่อพี่น้องคะก็ส่งเข้าไปในกลุ่มอยู่นะคะพี่น้องคะพ่อพี่น้องท่านใดที่อยู่ในกลุ่มก็คือสิเห็นอยู่นะคะพี่น้องเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของคนมักเลขนะคะพี่น้องคะ อ่าแนวทางของลูกสาวใหญ่นะคะของคนมักเลขเราเห็นหกสองสี่ค่ะส่วนลูกสาวน้อยเนี่ยสี่สองแปด ของคนมักเลขเองนะคะเป็นชุดคำนวณนี่แปดสองสี่ สองสี่ สองแปด สองหกนะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมค่ะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับอ่าแนวทางของคนมักเลขงวดที่ผ่านมาของเรากับเขาอยู่สองหนึ่งหนึ่งสองนะคะพี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางอ่าจาก คนมักเลขค่ะแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจาก คนมักเลขค่ะพี่น้องคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอคซิเดขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ